นี่นะคะทำงานกับทีมงานคุณภาพ ควบคุมการผลิต อย่างใกล้ชิด วันนี้ใส่เสื้อพัชรานะคะ สั่งได้แล้ว ขายของ
เฮ้ย ไปจบที่ขาย ของได้ยังไงอะฮะเพิ่งจะ present การทำงาน
รุ่นนี้นะคะ ใส่แล้วผู้หญิงทุกคนใส่แล้วจะดูสวยมาก
ใส่แล้วอกตุ้มจังเลยอ่ะ
อุ้ย
เป็นบุญแค่ไหนเนี่ย ที่หลอกล่อให้มานั่งเฝ้าเนี่ย
แกแบบขอร้องขอนั่งตรงนี้ไม่ใช่เหรอขอพิมพ์เราอยากนั่งข้างๆเธอ เราอยากที่จะนั่งให้กำลังใจเธอ ขอโอกาสในการนั่งตรงนี้ได้ไหมไม่ใช่ในส่วนของเพื่อนสาวนะคะ นั่งทำเล็บ
สวัสดีครับ
ไม่ยอมเอาตังค์อ่ะทำไมเป็นคนดีขนาดนี้อ่ะเพื่อน
โอ้ไม่ต้อง ต้อง เลี้ยงหญิงได้มันจะเลี้ยงเพื่อนไม่ได้
โอ้โห เอาไปเอาไป
ต้องทักขึ้นเจอทีเดี๋ยวเพื่อนเลี้ยงโอมากาเสะเรากลับไง
โอ้ย โอ้ยโหป่ามาก
อ่านปากหลังกล้อง
และแม่ และไม่ว่างจริงๆอาหรืออาหรืออาหรือว่าอาหรืออาหรือว่ามีคนอื่น ต่อสายเธอทั้งคืนก็